ดีนะ
เริ่มเริ่มค่ะพี่น้อง
เสียดายเนาะ
แต่มาหมู่บ้านเนาะ โอ้โหหมู่นี่ไงแห้งค่ะ เลือกเอาเนาะ
พลาดพลาดพลาด
สิเลือกเอาละค่ะ พอร้ายเขาก็บ่เอาเดี๋ยวสิ เห็นตาก่อน เลือกเอาแต่ดอกงามๆปน
ว่านี่ก็ดีซ้ำนี่แหละพี่
อืมไม่ว่านจำแล้ว
มันนี่เป็นไข่อยู่
สวย อืม มานี่ละเขา
อี
พอจังสีเรื่อยๆก็ พอหายเมื่อยเลยละ
มีแห้งอยู่
<laughs> พอมีแห้งค่ะพี่น้อง
ขึ้นดอยพวกเนาะ
อืม เห็ดยังห่างอยู่เด้อค่ะออกมาท่านได้หลายค่ะ
ผู้ใดย่างพ่อแล้วผู้นั้นได้ช่วงนี้
หาก่อนพอก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
ค่ะ
<laughs> มื้อนี้
พอกันในบรรยากาศป่าคือเก่าล่ะค่ะ
กับปลา
พี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดเนาะเดี๋ยวซันนิดพาไปเบิ่งค่ะมื้อนี้ซันนิดพอหยังพี่น้องเอ้ย
พอของดีเลย
จักดีบ่ดีล่ะมาซ่า ไง
ถึงมา มาสาไปครับ
โอ้ยนี่ค่ะงูนี่แต่ว่ากันยังอาจูมให้เฮาได้เก็บอยู่เนาะ
โอ้ ย
พี่ค่ะมาเบิ่งสีกันพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันเด้อ นี่
ปาดเถอะ
เอ้ย
อืมรู้สึกว่าเหยียบไข่เหยียบหยังเพิ่นบอก
ไป อืม ถ้าเราเริ่มเก็บแต่อันบานกันแล้วเนาะ เอาเริ่มเก็บหน่อยเลย
นี่ดิ แก่
เสียดายเนาะ
นี่มาวันนี้คัก
อืมเอาไป ต้มป่นค่ะพี่น้อง ว่านี่ งามเลยเนาะ
มาวันนี้คักเลยเนี่ย
ไม่ได้เขามากค่ะ บานที่มืด ดอกแต่ดอกเอาได้เนาะ อันนี้ก็สิบ่เอาแล้วค่ะ ไว้เพิ่นเป็นเสื้อต่อไป นี่มาเอาอันจุ่มกันเลยจ้ะแล้วเข้าดอกยังไม่สวย
โอ้แม่นเหยียบแล้วพัน
ใส่ อุ้ยนั่นอีหลี
นั่นไปว่าแล้ว ไปว่าแล้ว
อีหลีจอย
นั่นจะเคลียร์เบิ่งก่อนเนาะ
อุ้ยนั่น
น่าว่าตัวเคลียร์
อุ้ยแต่ว่าแม่งเนาะ แม่งกินค่ะพี่น้อง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
นี่ละทำนี่ละมึง
เคลียร์มึงก่อนเคลียร์ไปหาดอกขึ้นขึ้น
เอาเขาเจ้า
อืมมันขึ้นเขาขึ้นขึ้นยาวเป็นแผงแผงไปเลย ไล่ไล่ไล่ไปจ้า
อาจจะไม่
ย่านตัว
แม่ไม่ค่อยเห็นเห็ดค่ะเนาะ เหยียบออกสักกัน เดี๋ยวเขาก็เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งกันเด้อค่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็สิเหยียบเนาะ อันนี้ก็ตาไม่ค่อยดีดอก
อีเนาะ
เริ่มเริ่มค่ะพี่น้อง
เสียดายเนาะ
ถ้ามาหมู่บ้านเนาะ โอ้โหหมู่นี่ใหญ่แห้งค่ะ
ทั้งขาวทั้งเหลืองเลยอะ
เนาะอยู่น้ำกันจะได้รู้อยู่น้ำกัน
ทั้งของขาว
แต่เก่ามันบ่ค่อยอยู่น้ำกันเนาะ
อืม
จะแยกกันค่ะ แต่ว่าหมู่นี่ เพิ่นเกิดน้ำกัน เลือกเอาแต่ดอกใดเนาะจะดอกเถาเขาก็บ่เอาค่ะ
ไอ้ที่บน
นี่นะ
บ่แล้ว
ตายบ่เนาะ แม่งกินอ่ะ อันนี้ละโงกขาวค่ะ ทั้งหนาจะเป็นละโงกเหลือง โอ้ยของแสบ <laughs> แมงคือก็อยากกินเนาะของแสบเกิดไหมค่ะพี่น้อง
แย่งกัน <laughs>
แย่งเขามาแย่งเขาบ่
มันแย่งกับปวกละอืม
เขามาแย่งเขา <laughs> ขอในเด้อ แบ่งกันเดี๋ยว
พูดถึงว่า โอ้ยหมูนี่มันเนาะ
เลือกเอาเนาะ
ฟาดฟาดฟาด
ที่เลือกเอาละค่ะ เท่าไรเขาก็บ่เอาเดี๋ยวสิ เห็นตาก่อน เลือกเอาแต่ดอกงามๆไปปน เป็นไข่อีตูหอมๆค่ะพี่น้อง ขัวพริกสดค่ะ ขัวพริกสดหอมกระเทียม ตำไข่ตู โอ้ยอาหารแบบบ้านๆค่ะปีละครั้งเนาะ เป็นอาหารตามฤดูกาลค่ะเขาเอิ่น
พริกสดเนี่ยคันบ่ขัวกับกี
จีนะ
อืม
จีตำเนาะ
กีตำ
ตำพริกเจียว
กีเขาก็สุกกำหามเนี่ยโอ้หอมตัว ครับตัวสวรรค์เนาะ มั่งวันนี่ก็สีซ้ำนี่แหละคือ
อืมหวานทำอยู่แล้ว
มันนี่จะเป็นไข่อยู่
สวย อืม มันอยู่แล้วเขา
อือ
มันคู่มือ แต่ว่ายางดอยนี่มือละ
สิบกิโล
เกือบยี่สิบโลค่ะเออน่ะโอ้น้ำอีกแล้ว เกือบยี่สิบโลค่ะย่างขึ้นดอยย่างในป่าแต่ละมือใส่เวลา ห้าถึงหกชั่วโมงค่ะ
เมื่อยเด้อพี่น้อง ย่างขึ้นป่าขึ้นดอยนี่บ่ธรรมดาเลย มันเป็นหินเป็นหยังเนาะ
ได้สองอย่างเนาะ ได้สองอย่างค่ะได้เฮ็ดได้ ออกกำลังกายค่ะพี่น้องร่างกายได้เผาผลาญ ได้ลดน้ำหนักไปนำ อ้วนดีค่ะ
เนาะได้จังซี่เด้อเนาะ
เออมันอ้วนมันอัน
งามเลย
ตันเลย
อ่าเด้อ
หมูเหล็กของเฮาค่ะพี่น้องไปลุ้นน้ำกันต่อ
นี่อยู่เทิงยอดดอยเลยพี่น้อง ได้พ่ออีกยังอีกอ่ะ โอ้ ดอกสีเด้งาม
บ่มีมูค่ะ
งามสวยๆด้วยนี่
ดอกเดียว
พออีกแล้ว
ดอกเดียวนึง
อืม ดอกเดียวเก็บได้หลายก็ได้หลายเด้
ดอกเหลืองหนึ่งดอก บานนะคะแต่ว่าบานไม่ ไม่เอาได้เยอะ ปวกกินน้อยๆ
พอได้อยู่บ่
มาบานไงไงเอาได้เยอะ เอออยากเถาอยู่เนาะ งามอยู่หรอคะ ลังบานไหมค่ะพี่น้อง โอ้ย
เพิ่งฟาด
อืม สูงหน่อยนึง นี่แต่ดอกกำลังสีกลางหุ้มค่ะ เห็ดไร เห็ดผู้ใดบ่ อือ น้อย
ลองจูมได้
ขาอ่อนๆง่ายๆจ้ะ เออ เห็ดไข่สวยๆจ้ะ โอ้กินค่ะดอกนี่ อือแต่ดอก ดีอยู่
เอาอยู่บ่
โอ้ยเอาอยู่บ่ข้างในค่ะ
โอ้
บ่เอาแล้วเนาะ
บอกก็ไว้
บ่เอาแล้วค่ะพี่น้อง แม่งจะกินแล้วเนาะเอาไว้ให้เพิ่นเป็นเสื้อ
ลงจุ่ม
คือของสูงดีกว่า สำนีแล้วงามแห้งค่ะ สวยเลย
ดอกบานเนาะ
โอ้ยบานหมดแล้วค่ะ ก็เอาแล้วเนาะ
เดี๋ยวฮะเพื่อเขาได้
อืมเอาไว้นี่แล้วค่ะใช้
ได้จูม
เป็นเสื้อเป็นงาน
อือเนาะ ลากออกเต็มเหืองมั้งเนี่ย ไง ครับเหรอ เอ้ย เอาอยู่บ่ ได้หลายอ่ะเนาะ บ่เอาดอก <laughs> เฮ็ดบาน โอ้ยหุ่น
ใช่
บางคนหมดเลย สองจุ่ม โอ้ทั้งยางทั้งขึ้นเอ้า
อืม
ร้อยก็ขึ้น
กินลงๆอยู่นี่ล่ะ
เมื่อยเด้อเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงนะ
เออเห็นตัว
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
อืม เพื่อสิ่งนี้ป่ะ
เพื่อสิ่งนี้
ไม่ก็ต้องอดค่ะอดเอาไงเหลียว
เนาะก็ใหญ่ทุกคนนั่นล่ะเจ้า
อดเอาเท่าแล้ว
<laughs>
อดต่อค่ะ เห็ดผึ่งนุ่งยุ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าบานเนี่ยแต่ว่ากัดสวยอยู่ค่ะ สองดอก ในค้างเลย
อืม สูงยาวอัดหลัด
สมซื้อเนาะ เห็ดผึ่งนุ่งยุ่งเหลืองๆสวยๆค่ะ
งู
อืมเกิดน้ำหินเอาหินออกเลยค่ะ ต้องจุ่มกำลังงาม เออพอแต่อย่างสีของเนาะ
อืม
มันมันนะพี่น้อง เฮ็ดเอาสวยๆเลยมัน เฮ็ดหนานวล โมเลกันนวลเนี่ยค่ะพี่น้องแต่ท่านนี้สิเอิญเฮ็ดหนานวลจะสีสิ ดอกเดียวค่ะแกง
โอ้
ที่จะแบบนี้
มาสิบอกก็ได้เอาแล้วละบัดนี้
ที่จะใส่เนี่ยค่ะ ย่างไปย่างมาพอแต่เฮ็ดบาน เอาไปสักก้อนเนาะ
บ่ได้เฮ็ดละ
อืม แต่พอเฮ็ดบาน
พอแต่เฮ็ดบาน เอาไปก่อนละบัดนี้ <laughs> โอ้
ขอเฮ็ดข้าวแป้งพี่น้อง เฮ็ดข้าวแป้งหรือว่าเฮ็ดหนาขาวค่ะโอ้ดีค่ะ ดอกแข็งงามดีอยู่จ้ะ เป็นหมู่ค่ะไม่เติบอยู่ เอามา สวยๆเลยจ้ะ จะเอากระเสียดายจ้ะ ดอกแข็งงามดีอยู่ มันไม่น่าเป็น ดอกเถาว่าเอาแล้วจ้ะหลายอยู่ เลือกเอา ที่หนึ่งแจ่วน้ำพริกค่ะ หรือว่าแกงสดน้ำก็ได้ค่ะพี่น้องใส่ผักติ๋ว แซ่บคือกัน
เครื่องเข้มๆมาก
อืม รสจัดนะ
หน้าขาวต้องปรุงเครื่องเข้ม
อึบ เห็ดข้าวแป้งนี่เพิ่นสิออกได้ ทุกทุกฤดูเห็ดเนาะ
ออกตลอด
ว่าเห็ดไข่เห็ด
ออกเกือบตลอดเลย
ดิน เห็ดเพาะเห็ดหยังออกเพิ่นก็สิออกได้ตลอดค่ะ เห็ดนี่เขาออกง่าย จี สานิดมากินจีค่ะพี่น้อง อันนี้นั่ง ชอบจีก็เอาจี ชอบยำมันกรุบกรอบดี เฮ็ดจังได้มาอยู่สูงเลยพี่น้อง จอมดอยค่ะ อยู่เทิงดอยเลยจ้ะเสมอดอยเลยนี่ เกิดสูงแห้งค่ะปีนี้
มันมีใครนะ
โอ้
เห็ดเกิดที่จอมดอย เออ
เหลืองค่ะ มันมีหมูมีปวกคือเก่าพี่น้องแต่ว่าดอกอ่อนดีอยู่จ้ะ
ยางกันไง ใส่โอ้ ขอทีละสามจุ่มสามจุ่มนี่คือเนาะ นี่ว่า เกิดได้
นี่ สามจูมสวยๆค่ะ พอจังสีเรื่อยๆก็ พอหายเมื่อยเลยละ
มีแห้งอยู่
<laughs> พอมีแห้งค่ะพี่น้อง
ขึ้นดอยพูดเนาะ
อืม เห็ดยังห่างอยู่เด้อค่ะออกมาท่านได้หลายจ้ะ
ผู้ใดยังพอแล้วผู้นั้นได้ตรงนี้
ยังก่อนพอก่อนค่ะ อืมเอา เอาละ
โอ้มันบานงามแต่หัน ให้สิบ่เอาก็เอาสักหน่อยนะเอา
ไปไว้ถ้าครัวค่ะ
มันงามเลย ข้างใน งามครับ
เอาไว้ไป ขัวตำป่น มันกับบานบ่เถาเนาะ บานงามอยู่ เอา ได้ ออกบาน ออกเหลืองบาน โอ้ยจูไม่ห้อยอยู่สองอัน
อืมเกลี่ยแห้ง
สิออกป้าแล้วล่ะค่ะพี่น้อง หอนแห้งแล้วค่ะนี่ เอาหมูนี่กัน
โอ้ คลิปนี้ โอ้เมื่อย
คลิปนี้ก็สิพ่อซ้ำนี้ก่อนละค่ะพี่น้องผลงานเฮากัน บ่ ผิดหวังเนาะ เก็บตาหน่วยเก้าหน่วยประจำค่ะที่เคยหาค่ะแต่เลยก็ขอขอบคุณค่ะทุกๆการรับชมเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์น้ำค่ะอีสานพาลุยลุยทุกหมาย พอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้สานิทบารถขอลาพี่น้องไปก่อนละจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ